ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลัวเอาเงินเขาแล้วกลัวบาปกลัวกรรมกลัวหัวคะแนนจะมาลงโทษให้ก็แสดงว่าเราเลือกตั้งด้วยความกลัวนั้นคือภยาคติ เพราะฉะนั้นอคติทั้งสี่เอาออกไปถ้าเราจะเลือกพรรคว่าคนคนนี้เราไม่ชอบขี้หน้า แต่เขาไปคบ กับบุคคลที่ดีที่งามกลุ่มที่ดีที่งามของเขา มันปลอดภัยกว่าที่จะเลือกตัวบุคคลแม้ว่าเราจะพอใจเราจะเคารพเราจะนับถือ รักก็รักกันนับถือก็นับถือกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันที่รักที่นับถือ แต่สอรี่เสียใจมากการเลือกตั้งนี้มันเป็นความเป็นความตายของประเทศชาติบ้านเมืองต่อสังคมความรักของเรายังอยู่อย่างเก่าความนับถือของเรายังอยู่อย่างเก่าแต่การเลือกตั้งจักเลือกตั้งอย่างถูกต้องดีงามกับพรรคที่ดีกับคนที่ดีถ้าอย่างนี้มันจะนำไปสู่ความปลอดภัยดังที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้โดยธาตุมนุษย์ทั้งหลายทั้งดีทั้งชั่วก็เข้ากันกับหมู่ของเขาเองเหมือนน้ำกับน้ำนม น้ำกับน้ำมัน น้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้เหมือนคนดีกับคนชั่วคนโบราณจึงบอกว่า กาดำคือจากล่องลอยเล่นหน้าที่หลวงให้ขาวพองแล้วจังหอเบิดเจยบินผายจังนกย่างสิคือบอเขียนไว้ในหนังสือปู่สอนหลานหมายก็ว่าคนที่ทำอะไรไม่ดีไม่งามหนักๆบางทีเขาอยากจะโดดเข้าไปอยู่ในพรรคดีๆพรรคก็ไม่ยอมรับเขาอะไรต่างๆบางทีก็เลยไปอยู่ในพรรคระดับหนึ่ง ลืมเสียเถิดอดีตเรามารวมกันสร้างสรรค์อะไรที่ดีเราก็พยายามอยากจะลืมแต่ต้องคำนึงถึงว่า ธาตุโสวะภิกขเว พระพุทธเจ้าว่าธาตุสันดานเดิมภิกษุทั้งหลาย นานาทิมุตติกาสัตเตหิสัตถิงสังสันทันติสัตว์ทั้งหลายย่อมเข้ากันได้โดยอธิมุตจุดมุ่งหมายอัธยาศัยธาตุแท้สันดานเดิมก่อนที่จะจบแห่งการปาฐกถาธรรมจะขอยกเรื่องราวอันหนึ่งให้ฟัง ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่บุพารามวปีนั้นพรรษานั้นมีพระดังๆระ ระดับ super standard ระดับ big big เลยเรียกว่าบิ๊กมังพระมหากัสสปะโมคคัลลานะสารีบุตรอนุรุทธะอุบาลีกัจจายนะเทวทัตจำพรรษาด้วยกัน ในพรรษานั้นภิกษุเป็นจำนวนพัน บางกลุ่มนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นหมู่กับพระเทวทัตบางกลุ่มนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นหมู่กับพระโมคคัลลาสารีบุตรอนุรุทธะมหากัสสปะอุบาลีกัจจายนะพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าภิกษุทั้งหลายเธอเห็นภิกษุเหล่านั้นไหมนั่งสมาธิเป็นหมู่เดินเป็นหมู่กับเทวทัตบ้างกับอุบาลีบ้างกับ โมคคัลลานะสารีบุตรกับกัสสปะบ้างภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าเห็นพระเจ้าค่ะภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายเข้ากันได้โดยธาตุแท้สันดานเดิมของเขา โดยอัธยาศัยของเขาอัธยาศัยเลวก็เข้ากับพวกเลวๆอัธยาศัยดีก็ไปกับพวกดีๆเอาคนดีเป็นหัวหน้าผู้ใดนั่งเป็นหมู่เดินจงกรมเป็นหมู่กับโมคคัลลานะภิกษุเหล่านั้นรุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ภิกษุเหล่าใดนั่งสมาธิเป็นหมู่เดินจงกรมเป็นหมู่กับสารีบุตรภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยปัญญาเพราะท่านเก่งด้วยฤทธิ์เก่งด้วยปัญญาสองคนนี้ภิกษุเหล่าใดนั่งเป็นหมู่เดินเป็นหมู่กับพระอุบาลีภิกษุเหล่านั้นทรงวินัยภิกษุเหล่าใดนั่งเป็นหมู่เดินเป็นหมู่กับพระมหากัสสปะภิกษุเหล่านั้นหนักไปทางธุดงค์ขัดเกลาภิกษุเหล่าใดนั่งเป็นหมู่เดินเป็นหมู่กับมหากัจจายนะท่านผู้นี้แตกฉานละเอียดอ่อนในการแสดงธรรมยังมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ไกลลิบ ภิกษุทั้งหลายกลุ่มนู้นเห็นไหมเห็นนั่นกลุ่มของใครเทวทัต ภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดนั่งเป็นหมู่สมาธิเป็นหมู่เดินจงกรมเป็นหมู่กับเทวทัต พึงรู้ได้ว่าภิกษุเหล่านั้นหมู่นั้น เป็นผู้มีความเลวทรามมีความปรารถนาลามกเขาจึงไปเข้ากับหมู่เขาคณะเขาอย่างนั้นดีดูดดีชั่วดูดชั่วในปัจจุบันนี้ก็ดีอดีตก็ตามอนาคตก็ตามย่อมเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเราก็ควรจะได้พินิจพิจารณาเพื่อความสุขความสงบร่มเย็นของประเทศชาติของบ้านเมืองของเรา ขอทีเถิดเล็กๆน้อยๆอดเปรี้ยวไว้กินหวานให้ประชาธิปไตยของเราเบ่งบานอย่าได้เห็นแก่เงินนิดๆหน่อยๆร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนี่เลยมันจะสูญเสียทั้งประเทศชาติบ้านเมืองสูญเสียทั้งนิสัยของผู้แทนสูญเสียทั้งนิสัยของพวกเราเดี๋ยวนี้ผู้แทนไม่ไม่จ่ายเงินไม่ได้เพราะพวกเราถามเอาแต่ก่อนเราไม่เอาเขามาให้เราบัดนี้เราก็เลยหยาม หยามคือนกกันแกกินฟินนี่ ในที่สุดมันก็เลยเสียยี่ห้อด้วยกันทั้งสองฝ่ายคนโบราณก็เลยบอกว่าบ่แม่นเสือบ่แม่นเสียตั้งแต่เหื่อค่ำค่าชนละท่าแห่ทาบ่แม่นเสียแต่เบี้ยสำเภาค่ากะขาดทุน ผู้ที่สมัครเลือกตั้งผู้แทนถ้าเอาเงินซื้อเข้าไปแล้วเมื่อเสียเงินแล้วไม่ได้เป็นผู้แทนเสียจิตเสียใจเสียเวล่ำเวลาเงินทองหามาเกือบตายตั้งแต่พ่อแต่แม่ต้องเอามาแจกมาจ้างคนเสร็จแล้วไม่ได้เป็นเสียใจมาก ซูบโทรมไปเลยแต่ทีนี้พอได้เป็นผู้แทนขึ้นไปเสียคน พอไม่ได้เป็นผู้แทนเสียใจถ้าได้ไปเป็นผู้แทนเสียคนเสียคนแนวไหนบ้างอุดมการณ์กินไม่ได้ว่าสั่นเงินหมดมาหลายล้านแล้วว่าสั่นจะต้องเอาคืนมาซะก่อนเสียไปห้าบาทจะต้องเอาห้าพันเสียไปห้าสิบบาทจะต้องเอาห้าหมื่นเสียไปห้าร้อยจะต้องเอาห้าแสนเสียไปห้าพันจะต้องเอาห้าล้านเอาคืนมาซะก่อนเทื่อหนาเอายังมาให้นกกินแกกิน เพราะนั้นต้องหากันต่อไปนี่มันก็เลยเสียทั้งผู้เลือกเสียทั้งผู้ถูกเลือกท่านเลยบอกว่าบอเมนเสียตั้งแต่เหื่อค่ำขาชนละท่าแห่ทาบอเมนเสียแต่เบี้ยสำเข้าผ้าสี่ขาดทุนสุดท้ายมีเวลาอีกสี่นาทีก่อนที่จะจบ อาตมาจะขอเล่านิทานสั้นๆก้อมๆให้ฟัง เรื่องจะรักษาศีลหรือจะรักษาธรรม หมายความว่าเราจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนฉลาด ถ้าจะเลือกเอาดีกับฉลาดนั้นเราจะเอาอะไร รักษาศีลไว้อย่างมั่นคงแต่ไม่มีธรรมเข้ามาให้ฉลาดก็เป็นโอกาสที่จะเดือดร้อนเหมือนกันเหมือนพี่น้องชาวอีสานคนดีที่ขาดความฉลาดได้เงินได้ทองเขาไปเดินไปคูหาคันว่าเอาย่านบาป ย่านผิดศีล ทีนี้ถ้ามัวแต่รักศีลไม่รักธรรมธรรมนั้นคือความจริงสิ่งที่ต้องรู้และความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไปธรรมะแปลว่าความจริงสิ่งที่จะต้องรู้อันนี้เป็นเหตุให้เกิดผลอันนี้ผลอันนี้มาจากเหตุอันนี้ถ้าเอาอันนี้ไปมันจะเกิดผลอย่างนั้นนี่เข้าใจธรรมะกลายเป็นคนฉลาดถ้ารักษาเอาแต่ศีลเรียกว่าเป็นคนดี ถ้าเอาทั้งศีลทั้งธรรมทั้งดีทั้งฉลาดทีนี้เราจะเอาทั้งดีทั้งฉลาดถ้าจะให้เลือก ศีลก็รักษามานานแล้วถึงเวลาตัดสินใจจะเลือกตั้งถ้าจะยอมเสียศีลสักนิดหน่อยเพื่อความสงบร่มเย็นเพื่อความดีงามก็ควรเสีย ศีลนั้นสมาทานใหม่ มีเรื่องเล่าไว้ในประเทศจีนสมัยพศ เจ็ดร้อยผ่านมา พระโพธิธรรมนำศาสนาพุทธจากอินเดียข้ามภูเขาหิมาลัยไปที่ประเทศจีน ประเทศจีนก็เลยได้รับนับถือพุทธศาสนามีคนนับถือพระพุทธศาสนามากหลังจากนั้นก็มีแตกมีลัทธิ มหายานขึ้นมาอีกมากมหายานนี่เป็นลัทธิที่ เจริญการสวดมนต์มากๆส่วนเถรวาทนั้นเจริญศีลเจริญธรรมปฏิบัติธรรม มีหลวงจีนท่านหนึ่ง ท่านเป็นคนรักษาศีลมานานท่านหลวงจีนองค์นี้รักษาศีลมานาน แต่ท่านไม่ค่อยได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาเจริญวิปัสสนารู้เท่าเอาทันเหตุผลต้นปลายบาปบุญคุณโทษกิเลสตัณหาท่านไม่ค่อยสนใจท่านมีแต่แผ่เมตตารักษาศีล วันหนึ่งท่านก็ไปนั่งอยู่ริมสะพานอยู่ในป่าเชิงสะพานฝั่งน้ำ ท่านก็นั่งสวดมนต์ของท่านไปเรื่อยบริกรรมคาถาสวดมนต์นับลูกประคำ ก็พอดีมีคนจีนคนหนึ่งไล่หมูมา หมูนี่แกจะไล่มันไปฆ่า บังเอิญมันมีหมูฉลาดตัวหนึ่งโอ้ยกูตามไปเนี่ยจะต้องถูกฆ่าแน่นอนมันก็เลยแตกฝูง หมูตัวนี้แตกฝูงวิ่งข้ามสะพานจากข้ามสะพานแล้วก็วิ่งตัดหน้าหลวงจีนหลวงจีนก็มองเห็นก็มองตามเออหมูตัวนี้ฉลาดเว้ย มันหนีเจ้าของมันเจ้าของจะเอาไปฆ่า เอ๊ สักพักหนึ่งเจ้าของเขาก็มาตามรอยหมูมาก็มาเห็นหลวงจีน ก็ถามว่าหลวงจีนหลวงจีนนั่งอยู่ตรงนี้นานหรือยัง อัวนั่งอยู่ตรงนี้มานางเลี้ยวก็ว่าอย่างเงี้ย เห็นหมูของอัวมาตรงนี้ไหม หลวงจีนก็คิด เอ ถ้าเราจะบอกว่าไม่เห็น มันก็ขาดศีล ผิดศีลบาป เพราะเราเห็นอยู่ ถ้าจะบอกว่าเห็น ขาดธรรม เมตตาปานีเพราะถ้าเราบอกว่าเห็นมันไปตรงนี้เขาก็จะตามไปจับมันมาฆ่า ในที่สุดมันก็ขาดธรรม คือความเมตตานั้นเป็นธรรมส่วนศีลคือความซื่อสัตย์เนี่ย เราจะเอาศีลหรือจะเอาธรรมว่า คือจะเอาความดีหรือจะเอาความฉลาดไว้ก่อนในช่วงนี้พระพุทธเจ้าว่าสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัพเพธัมมาปัญญุตลาธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีปัญญามีความฉลาดเป็นยอด หลวงจีนเป็นห่วงศีลมากเพราะนับถือมานานเหมือนพวกเราเอาเงินแล้วย่าน เฮ้ยย่านผิดศีลนี่ล่ะย่านบาปนี่ล่ะ เอ๊ะทำยังไงเว้ย หลวงจีนก็เลยว่าเอาศีลไว้ดีกว่าเว้ยไม่เอาธรรมก็เลยบอกไปตรงๆว่าอ้วแหงมังวิ่งไปตรงเนี้ย หมูหมูของเรือวิ่งไปตรงเนี้ย เขาก็ตามไป พอตามไปก็ไปจับหมูตัวนั้นไปฆ่า พอหมูตัวนั้นตายไปปั๊บมันก็ไปแจ้งยมพบาลภาษาจีนเรียกยมพบาลว่าเงี่ยมหล่ออ๋องเงี่ยมหล่ออ๋อง ไอ้เงี่ยมหล่ออ๋องนี่ก็แม่มีความสงสารหลวงจีนหลวงจีนนี่ถือศีลมานานแต่หลวงจีนไม่ฉลาดเลยไม่เอาธรรมะเอาแต่ศีลอย่างเดียว ในที่สุด ก็เลยมาหาหลวงจีนว่าเออหลวงจีน หลวงจีนบอกเขาไปวันนั้นมันเป็นเหตุให้หมูมันตายนะมันตายแล้วมันไปร้องต่อผมมันไปฟ้องผมมันไป complain ผมมันจะเอาโทษถ้าหลวงจีนไม่บอกมันก็ไม่ตายเพราะเหตุนั้นถ้าหลวงจีนไม่อยากจะรับโทษรับกรรมกับมันหลวงจีนแผ่บุญแผ่กุศลที่รักษาศีลไว้เนี่ยให้มันไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็จะแล้วกันไปหลวงจีนบอกว่าอ้วไม่ ว่าอย่างเงี้ยว่ารักษามามันเรื่องอะไรรักษาศีลมาเกือบตายจะให้แกไปเป่าเป่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ้วก็หกเท่านั้นเองอ้วไม่ให้หัวเล็กติงขาอ้วไม่ให้ไม่ให้ศีล ในที่สุด แกก็ไม่ให้ศีลนั้นพอไม่ให้ศีลปั๊บ พอหลวงจีนตายไป หลวงจีนก็ต้องไปรับโทษรับกรรม เงี่ยมโลอองก็บอกว่าเรื่องมันไม่จบนะหลวงจีนหลวงจีนยึดมั่นถือมั่นแต่ศีลเหลือเกินไม่ยอมเอาธรรมเลยแม้แต่เมตตาธรรมจะแผ่มาให้มันสักห้าสิบก็ไม่เอาบัดนี้หลวงจีนต้องไปรับกรรมไปเกิดเป็นหมูใช้กรรมมัน ก็ไปเกิดเป็นหมู พอเกิดเป็นหมูจำชาติขึ้นมาได้ แม้เรานี่เกิดเป็นหมูทรมานทรกรรมบำเพ็ญบารมีธรรมมาตั้งนานเมื่อไหร่หนามังจะตายจากหมูสักทีคิดไปคิดมาอยากจะตายเป็นหมูที่จำชาติได้เจ้าของเขาเลี้ยงไว้บนเขานู่น ออกจากคอกอยู่ลีๆอย่างนี้ไม่ไหลอ้วตายลีกว่าไปรับส่วนบุญที่ไรกระทำไว้วะเนี่ยเดินไปถึงหน้าผาแกก็โดดลงมา โดดตูมลงมาไป ไปเหยียบไก่แม่ฟักไก่แม่ลูกอ่อนนอนหมอบลูกตายก็ไปอีกทั้งฝูงเลยทีทั้งลูกเจี๊ยบทั้งแม่ของมันเอง ไก่แม่ลูกอ่อนก็ไปฟ้องยมพบาลเงี่ยมรออ่องอีกไม่ให้แล้วให้เลิกกันอยู่ดีๆโดดลงมาตายหมดเลยทั้งลูกทั้งแม่จะเอาอย่างไงยมพบาลก็มาเกลี่ยไก่อีกว่าไงหลวงจีนเป็นหมูแล้วยังไม่พอทีนี้ต้องไปฆ่าไก่อีกเป็นฝูงเห็นไหมแผ่บุญแผ่กุศลที่ลือได้ประพฤติปฏิบัติมาเนี่ยให้ไก่นี่ไปอีกเสียสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ หลวงจีนบอกว่าไม่ ว่ารักษาศีลมาตั้งนางแสงนางจะให้แกไปป่าป่าเอาไปอีกห้าสิบโปเซงเอาไปอีกสามสิบโปเซงเป็นแปดสิบโปเซงอ้วนเหลือเพียงยี่สิบโปเซงอ้วนไม่หายเป็นตายอ้วนก็ไม่หายว่าเขาไปนั่นเองยึดมั่นถือมั่นแต่ศีล ในที่สุด แกต้องตายไปอีกและไปเกิดเป็นลูกไก่เป็นลูกเจี๊ยบทั้งฝูงเลยทีนี้ไปรับใช้ แล้วก็ไปเคลียร์ไปคุยไปตอดไปจิกกินแมลงมดแดงแมงมันต่างๆพวกเรานี่ก็ไปฟ้องกันต่อไป ในที่สุดแกต้องไม่ยอมแบ่งบุญเพราะเสียดายศีลอันนั้นรักษาศีลยึดมั่นศีลก็เกิดความพินาศย่อยยับแทนที่จะไปขึ้นสวรรค์เพราะการรักษาศีลเพราะมีธรรมต้องไปเป็นหมูต้องไปเป็นไก่สุดท้ายแกต้องไปเกิดไปเป็นแมลงเป็นรีดลิงเลไลกลางคืนมาคลี่ปลีกรีดร้องสนั่นในพงหญ้าพระโพธิธรรมเดินทางมาที่ประเทศอินเดียจากประเทศอินเดียมาประเทศจีนท่านนั่งสงบเอ๊เสียงหลีดลิงเรไรในพงหญ้าคล้ายๆเสียงสวดมนต์เหลือเกินน้อมจิตอันสงบลงฟังอย่างดื่มด่ำเสียงนั้นก็ยิ่งกลายเป็นเสียงสวดมนต์เพราะหลวงจีนนั้นแกถนัดในการสวดมนต์เป็นหลีดลิงเลไลกลางคืนแกก็ร้องสวดมนต์ไปด้วย ก็พิจารณาโอ้ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นยึดศีลเหลือเกินจนตายมาต้องมาเกิดเป็นหมูเป็นไก่เป็นมดเป็นแมลงถ้าแกฉลาดไม่ยึดศีลรู้จักปล่อยรู้จักวางไม่กลัวบาปเล็กๆหน่อยๆมีสติปัญญาให้ละเอียดแกก็จักไม่เป็นอย่างนี้ป่านนี้คงจะขึ้นสู่โมกขสวัสดีคงจะถึงพระนิพพานแล้วมั้งเพราะเหตุนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย จงพิจารณาว่าเราอย่าเป็นหลวงจีนหวงศีลจงเป็นผู้ที่ฉลาดด้วยมีคุณงามความดีด้วยเวลาที่จะเลือกตั้งมาถึงพิจารณาไม่ออกบอกไม่ถูกดูใครไม่ออกดูใครไม่ถูกเวลาไม่พอเหลือบมองไปที่พรรคเลี้ยวเบิงจุ่มเบิงซุ่มมันแน่เลี้ยวเบิงเสือเบิงแซงมันแน่คนโบราณเพิ่นว่าเสือหมากใหม่บ่ฮอนลนไก่กกแนวผมดกบ่ฮอนเป็นหัวลาดแนวเสือบ่นี้เสือแนวเจียบ่นี้บางเสื้อกระถางบ่นี้เสือขี่กระปอมกายการกล่าวธรรมิกถาวันนี้สมควรแก่เวลาท่านเลยเวลาให้อีกสามสิบนาทีอาตมาก็ยืดไปอีกห้านาทีคงไม่เป็นไรคงจะบริจาคได้ขอยุติลงเพียงเท่านี้รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยาเตสสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะอานุภาพแห่งบุญญาบารมีคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมได้อบรมมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันและจะทำต่อไปขอจงเป็นภาระวะปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอจงประสบแต่ความสุขความเจริญ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหมดหนี้หมดสินหมดเวรหมดภัยสุดท้ายไซขอความยุติธรรมพระธรรมอันประเสริฐสถิตมั่นอย่างรากฝังลึกสู่หัวใจท่านทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในยุติธรรมเลือกคนที่ดีที่งามเพื่อเป็นสง่าราศีเป็นศักดิ์ศรียังความสุขสงบร่มเย็นมาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองลูกหลานของเราสืบต่อไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ